สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและนักเรียนทุกท่าน วันนี้เรามาทำขนมละอองมันกันค่ะ ซึ่งมีลักษณะเด่นก็คือความนุ่ม เนียน ละเอียดและอร่อยค่ะ ส่วนผสมไม่ยุ่งยากนะคะ เราก็จะนำมันมาค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ จะเป็นมันม่วง มันสีทอง เผือก หรือว่าจะเป็นมันแตงกวาก็ได้นะคะ ซึ่งมีลักษณะที่เป็นสีเหลือง มันสำปะหลังก็ได้นะคะ เราก็จะนำมันเหล่านี้มาทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยแล้วปอกเปลือกออกค่ะ แล้วเราก็จะนำมาบดนะคะ บดดิบๆเลยนะคะ ปอกเปลือกออกแล้วก็บดดิบๆเลยค่ะ มาบดให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่แยกถ้วยเป็นสีๆไว้นะคะ จะมีมันม่วง มันสีทอง มันแตงกวานะคะ แล้วก็มีมันเหลือง มีเผือกด้วยค่ะนะคะ แล้วแต่นักเรียนจะใช้วัตถุดิบที่เป็นมันอะไรก็ตามแต่นะคะ ใช้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ มันดิบๆนะคะ นำมาบดให้ละเอียดค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำใบเตยค่ะ น้ำใบเตยนี้นะคะ ก็จะช่วยให้สีมันที่เป็นสีขาวหรือเป็นเผือกของเราเนี่ย มีสีที่สวยขึ้นมาและสดใส มีกลิ่นหอมน่ารับประทานยิ่งขึ้น ตอนนี้ส่วนผสมที่เป็นแป้งนะคะ ที่จะนำมาผสมครูก็จะมีแป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเสียนหนึ่งถ้วย แป้งมันหนึ่งถ้วย แป้งเท้ายายม่อมหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วเราก็จะมีน้ำตาลทรายสองถ้วย เกลือสองช้อนชา และน้ำกะทิหัวหางรวมกันนะคะ ประมาณสี่ถ้วยตวงค่ะ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนำอ่างผสมมาค่ะ เดี๋ยวเราจะผสมลงไปในอ่างผสมนะคะ นำส่วนผสมทุกอย่างที่เป็นแป้งน้ำตาลเกลือลงไป แล้วก็ค่อยๆรินกะทิลงไปค่ะ รินกะทิใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆคลุกเคล้าคนให้แป้งกะทิน้ำตาลละลายเข้ากันนะคะ ค่อยๆรินลงไปนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่ต้องฟุ้งกระจายมาก แล้วเราก็ค่อยๆนวดไปด้วย เมื่อละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองอีกครั้งหนึ่ง การกรองนี้ก็จะทำให้เราได้ดูว่าน้ำตาลแป้งนะคะ แล้วก็กะทิได้เข้ากันเรียบร้อยหรือเปล่า ถ้าเขาเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะละลายไปหมดนะคะ ไม่มีติดในภาชนะหรือในกระชอนที่เราใช้กรองนะคะ เมื่อเราเอ่อนำน้ำแป้งนะคะ ที่กรองเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาแบ่งค่ะ เราก็มาแบ่งออกใส่ภาชนะ แบ่งดูว่าถ้าเรามีมันห้าสีเราก็แบ่งเป็นห้าถ้วย ถ้าเรามีมันสี่สีนะคะ เราก็แบ่งเป็นสี่ถ้วยนะคะ ตักแบ่ง แล้วเราก็นำมันดิบๆที่เราบดเอาไว้นะคะ ใส่ลงผสมนะคะ ใส่ไม่ต้องมากค่ะ ใส่พอออกสีอ่อนๆนะคะ ลักษณะก็จะพอดีนะคะ ไม่ต้องมาก เราสังเกตดูสีตามใจชอบของเรา แล้วเราก็นำไปเข้าเครื่องปั่นค่ะ การเข้าเครื่องปั่นนี้จะช่วยทำให้ให้แป้งกับมันของเราเนี่ยนวลเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ เราก็ปั่นบดให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็นำมาเทใส่ไปในถาดสี่เหลี่ยมค่ะ ครูใช้แปดคูณแปดนะคะ ค่ะ เราก็เทใส่ลงไปแล้วจะสังเกตดูเห็นไหมคะ เนื้อมันจะสวยมากเลยนะคะ เมื่อผสมกับแป้งแล้วจะได้สีอ่อนๆนะคะ เป็นมันม่วง เป็นมันสีทองนะคะ จะออกส้มๆหรือมัน มันสีเหลือง มันแตงกวาก็ได้นะคะ เมื่อเรานำมาผสมเนี่ย มันดิบๆนะคะ เนื้อมันดิบๆผสมลงไปกับแป้งที่เรา ที่เรานวดขึ้นมาเนี่ยค่ะ คลุกเคล้าขึ้นมานี้ใส่ไปในเครื่องปั่น แล้วเราก็ทำการปั่นง่ายไหมคะ เอาล่ะเรียบร้อยนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งเผือกค่ะ เผือกเนี่ยเมื่อครูปั่นลงไปแล้วนะคะ ครูจะใส่ใส่น้ำใบเตยลงไปด้วย ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ นะ เป็นน้ำใบเตยลงไปหน่อยนึง เพราะว่าเผือกเขามีสีขาวก็ให้เขามีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ หรือจะเป็นมันแตงกวาก็ได้ก็ใส่น้ำใบเตยมากหน่อยก็ได้นะคะ แล้วเราก็นำไปปั่นอีกทีนึงค่ะ เพื่อบดให้เขาละเอียด เขาจะได้มีลักษณะเหมือนเป็น เป็นมันที่เป็นละอองเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้นะคะ อยู่ในเครื่องบดของเรา แล้วเราก็นำมาเทใส่ถาดค่ะ แปดคูณแปดนะคะ ไม่ต้องให้เต็มถาดนะคะ ให้เหลือขอบไปนิดนึง แล้วก็เทใส่ไปค่ะ พอเทใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เรา เราก็ทำมันต่อไปค่ะ จะมีมันอะไรที่เราจะทำต่อไปอีกนะคะ เราก็ทำไป มันแตงกวาก็ได้ มันสำปะหลังก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเผือกก็ได้ ถ้าเป็นเผือกนี่เราก็ปั่นแล้วก็เทใส่ถาดเลยนะคะ แล้วก็นำไปใส่ลังถึงเพื่อนึ่งค่ะ เวลานึ่งนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลาง ถ้าใช้ไฟแรงแล้วเดี๋ยวไอน้ำเขาจะตลบลงมาใส่ไปในใส่ไปในถาดมันก็จะทำให้ไม่เนียน เพราะฉะนั้นเราจะนึ่งใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางนึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะนะคะ ในขณะที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำมันออกมาวางไว้พักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เอาล่ะ ครูก็จะนึ่งนะคะ เอาตอนนี้ครูก็จะมาเตรียมมะพร้าวด้วยค่ะ เตรียมมะพร้าว มะพร้าวเราก็จะมี มีแบบแล้วแต่เราจะเลือก คนนี้ครูใช้มะพร้าวที่เป็นละเอียดที่สุดนะคะ เป็นเกล็ดละเอียดที่สุด หรือว่าจะหยาบขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้ แต่ว่าจะต้องเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้มีลักษณะเหมือนเป็นละอองนะคะ อันนี้ก็ชิ้น ชิ้นเล็กขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ต้องให้ชิ้นเล็กๆ ยิ่งละเอียดได้ยิ่งดีนะคะ จะสวยมากค่ะ เอาละเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ครูก็จะนำมะพร้าวไปนึ่ง เพราะว่าการนึ่งมะพร้าวนี้ก็จะทำให้มะพร้าวเนี่ยสุกนะคะ นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ได้ค่ะ ถ้ามีปริมาณมากหน่อย ก็จะทำให้มะพร้าวสุกแล้วก็ไม่บูดเสียง่าย เมื่อเวลาที่เรานำมาคลุกกับมันนะคะ แล้วเราก็นำมันที่เย็นแล้วเนี่ยมาตัดค่ะ ครูก็ใช้มีดนะคะ จุ่มน้ำแล้วก็ตัดออกมาเนี่ยค่ะ ตัดให้เป็นตารางเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะนะคะ ตัด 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 ตัดตามยาวแล้วก็ตัด ตัด ตัดตามขวางนะคะ ก็ออกมาตัดทุกสีเลยค่ะนะคะ พอตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดให้ให้ลึกเลยนะคะ ให้ลงถาดเลย ให้แยกชิ้นออกมาได้เป็นชิ้นๆเลยค่ะ แล้วเราก็นำมาคลุกกับมะพร้าวค่ะ เห็นไหมคะ เรานำมาคลุกกับมะพร้าว มะพร้าวยิ่งละเอียดยิ่งสวย จะได้เป็นละอองละอองนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็คลุกไป อันนี้เป็นมันสีม่วงเนาะ ถ้าเราคลุกมะพร้าวมากอย่างเผือกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ คลุกมะพร้าวมากเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเรียงกันสวยงาม แบบนี้นี่ก็คือคลุกมะพร้าวมากนะคะ แล้วถ้าเราคลุกมะพร้าวน้อยก็จะเห็นสีของมันเด่นชัดแบบนี้ค่ะนะคะ เป็นละอองละอองนี้นะคะ เห็นไหมคะ ละอองก็คือละอองมะพร้าวนั่นแหละ แล้วก็มันค่ะ ละอองมันค่ะ เห็นไหมคะ ทำง่ายไหมค่ะ อันนี้ใส่ใบเตยไปก็ให้สีสวยขึ้นมาและกลิ่นหอมน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหม ง่ายมากเลย แต่เราได้ขนมที่สวยงามและอร่อยด้วยค่ะ ครูหวังว่านักเรียนและท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะมีความสุขและสนุกกับการทำขนมกับครูนะคะ แล้วครูจะทำขนมง่ายๆมาเพื่อทำการสอนเพื่อให้นักเรียนได้นำมาทำรับประทานกันหรือนำมาทำขายให้มีสินค้าใหม่หรือมีขนมใหม่แต่ใช้วัตถุดิบแบบดั้งเดิมนี่แหละค่ะ ง่ายๆมาทำกันเนาะค่ะ หลายๆสีเนี่ยวางเรียงกันก็สวยนะคะ จะใส่จานคลุกเคล้ากันจะเสิร์ฟเป็นของว่างก็ได้นะคะ เป็นชุดเบรกก็ได้ค่ะ จะทำบุญใส่บาตรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้มีหลายๆสีแบบนี้แล้วนะ ครู ครูจะตักใส่เป็น เป็นกล่องด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะตักใส่เป็นกล่องให้ดูนะ เนี่ยค่ะ หลายๆสีอย่างเงี้ยวางเรียงสลับกันอย่างเนี้ยค่ะ สวยดี เรียงใส่กล่อง กล่องละสี่ชิ้น สี่ชิ้น กล่องใสๆนะคะ สี่ชิ้นก็สวยงาม อันนี้ก็ขายง่าย แล้วเราก็จับซ้อนกันขายได้ง่ายๆด้วย สวยด้วย ทันสมัยด้วยนะคะ สีพาสเทลเลยทีเดียว จับใส่กระทงก็สวยค่ะ นี่ครูจับใส่กระทงนะ ใส่กระทงใบตองค่ะ แต่กระทงครูก็แนะนำนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็จะให้แลดูเห็นสีชัดเจนนะ สวยงาม